ยูโรป้าฮาร์ดแวร์นะครับ อันนี้วันนี้เรามาแกะกล่องแล้วก็จะลอง test เครื่องแบบเบาๆกันนะครับ เครื่องฉีดน้ำแบบเครื่องยนต์นะฮะ Okura รุ่น J-OK สองพันเก้า อี ดับเบิลยู นะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำอ่าที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินนะฮะขนาด หกจุดห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ pressure ออกสูงสุดเนี่ย ผมต้องบอกเป็น pressure ออกสูงสุดเนี่ย ขนาด สองร้อย บาร์นะครับ เป็นระบบสามารถดูดน้ำจากถังได้หรือแหล่งน้ำที่สะอาดนะครับ มีตัวกรองแถมให้มานะครับ ทีนี้เวลาเราจะดูดเนี่ย เราต้องล่อน้ำให้เต็มสายก่อนนะฮะ ถ้าน้ำไม่เต็มสายมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับ อ่า ตัวนี้วิธีการก็คือ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ข้างใน ให้มันไม่มีน้ำนะครับ เราก็จะต้องเติมน้ำไปให้เต็มสายนะครับ แล้วตัวตัวนี้มันถึงจะจมนะครับ โอเค อันนี้จมยัง อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันดูนะครับ อ่ายกลานมาเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยว ฉีดฉีดมาทางนี้ครับฉีดทางนี้แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต อ่ากดเลย กดค้างไว้เลยครับ เอาไว้ล้างพื้นล้างถนนได้นะครับ เครื่องยนต์แรงดันนะครับ นะครับ ก็ดูดน้ำจากถังนะฮะอันนี้เราดูดน้ำจากถัง โอเค ดับเครื่อง นะครับ อ่า ก็ นะครับ เวลาเราไปใช้งานเนี่ย สิ่งที่จะต้องหมั่นดูแลรักษาคือน้ำมันเครื่องนะฮะ นะครับ น้ำมันเครื่อง แล้วก็ ตัวกรองอากาศนะครับ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้ดูแลรักษาง่ายนะครับ แรงก็อย่างที่เห็นสามารถดูดได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ